ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะมี plan ไปไหนไหมคะปีใหม่
มีแค่ไปออกภูเก็ตกับเพื่อน
อืมคือวางแผนคือหยุดงานเลย
<laughs> หยุดงานได้แค่นั้นนะคะต้องถ่ายละคร
กี่วันคะ
กะว่าไปกี่วันครับ
สี่วันเอง ไม่ได้ไปไหนอะค่ะปีนี้ก็อยู่แค่ไปแค่ภูเก็ตแล้วก็เอ่อเดี๋ยวต้องต้องเลือกคุณย่าคุณยายไม่ค่อยสบายด้วยก็ต้องอยู่ใกล้ๆก่อนก็ไม่ได้ไปไหนปีนี้
อันนี้วางทริปมานานหรือยังครับพี่พลอยเออ
อืม อืม ค่ะ
อันนี้วางทริปมานานยังครับที่ไปภูเก็ต
อันนี้ตั้งแต่ต้นปีอะค่ะก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆผู้หญิงอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่กับเพื่อนเลยค่ะก็ไปเที่ยวภูเก็ตแล้วก็ก็ไม่ได้ไปไหนแล้วปีใหม่ก็คงแบบอยู่แค่หัวหินธรรมดา
ชวนพี่ต้าไปด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เดี๋ยวชวนไปหัวหิน
อ๋อคือไปคนละทริปกันแทน
ก็เหมือนเหมือนแยกๆกันไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันพลอยยังไม่ได้อยู่กับเพื่อนไงเขาก็มีทริปไปกับเพื่อนมาแล้วที่ญี่ปุ่นแล้วพลอยเองก็ยังไม่ได้มีทริปกับสาวๆอะไรเงี้ยก็เหมือนแลกกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมแล้วหัวหินอันนี้เป็นช่วงไหนอะไรยังไง
ปีใหม่อะค่ะ สองวันเอง
โอ้โห
<laughs> ต้องกลับมาอยู่กับยายกับย่าค่ะ
อืมเรียกว่าปีใหม่ก็ยังมีช่วงมีที่แบบต้องกังวลใจอยู่อะไรเงี้ย
เยอะค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวต้องทำบ้านด้วยช่วงนี้ทำบ้านด้วยก็ต้องแบบเหมือนเอาเวลาว่าง ว่างปุ๊บพลอยก็ต้องไปเคลียร์เรื่องบ้านเคลียร์เรื่องคุณยายคุณย่าไปเยี่ยมผู้ใหญ่แล้วก็เอ่อก็คงไม่ได้ไปไหนอยู่ใกล้ชิดไว้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะช่วงนี้ก็คุณยายคุณย่าไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ทำบ้านนี่ที่อะไรยังไงคะทำไมถึงต้องทำ
ก็ซ่อมอะค่ะก็ซ่อมซ่อมเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะมันพัง
มันเก่าแล้วหรือว่า
<laughs> ผู้รับเหมารายเก่าทำไม่ค่อยดีอะค่ะก็ มันผิดสเปคอะค่ะแล้วก็ก็คอนเป็นคอนโดพลอยอะค่ะก็ทำทำใหม่ทั้งหลังเลยรื้อแล้วทำใหม่เพราะว่ามันผิดสเปคก็คือ น้ำรั่วน้ำรั่วเข้าทั้งหลังแล้วก็ทำให้ built-in เสียหายหมดเราก็ต้องรื้อใหม่ใหม่เลยแล้วก็ทำใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่ว่าเราถ่ายละครด้วยก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะแบบ ไปจี้ไปอะไรตอนนี้ก็คือให้ผู้รับเหมารายใหม่เข้ามาทำแล้วก็ใกล้เสร็จแล้วประมาณแบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหลืออีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเคลียร์ปีใหม่ก็คือพอจะเข้าต้องไปจัดบ้านจัดของจัด prop อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบยุ่งวุ่นวายกับเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแบบเรื่องเที่ยวคงขอไว้ก่อนปีหน้าแล้วกัน
ก็คือตอนนี้ก็คือต้องย้ายออกมาอยู่ที่บ้านตรงไหนก่อน
ก็ย้ายมาอยู่สักที่หนึ่งก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องนี้มันก็นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาอะไรช่วงนี้ก็แบบถ้าปีใหม่ก็คงจัดแจงตัวเองให้เรียบร้อยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ